สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ มื้อนี้พามา วัดสว่างอารมณ์เด้อจ้าพี่น้องเด้อ สิพามาส่องอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วลายค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วก็ มาอยู่แต่ว่ามันเป็น ถืองานกฐินเพิ่นค่ะพี่น้องเข้าวัดบ่ได้เลยแน่น ลานจอดรถด้านหลังก็เต็มด้านหน้าก็เต็ม ก็เลยได้วนออกค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ลมดีดี ลม อากาศเย็นๆดีค่ะ ชดเชยงวดที่แล้วที่มาบ่ได้ เลขหางกฐินเพิ่นกับเขา4004พี่น้องเอ้ยวาสนา มาบ่ฮอดบ่ถึงเพิ่นโปรยทานก็บ่ได้เข้ามา โปรยทานนำเพิ่นนะคะเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิ ทำบุญให้จุใจเลยค่ะพี่น้องค่ะ เอาโชคเอาลาภตาทองงิ้วลายนำกันเนาะค่ะ เขาเจ้าโชคดีเขาเจ้ามาแก้บนประทัดค่ะ โอ้ที่โชคดีหลายเนาะ สิเป็นหมื่นนัด โอ้ งวดที่แล้ว หางกฐิน640ถูกกันหมดวัดเลยค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็ขอให้ FC ของยายวันพาส่องเลข ถือ ทุกๆท่านทุกๆคนนะคะไปค่ะไปส่องอ่างน้ำมนต์กันเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเลยด้วยจ้า
คุณโยมที่จะถวายสังฆทานเดินลงมาก็ ได้เปลี่ยนสังฆทานได้เลย
ถวายสังฆทานเชิญนะคะลงมาจากศาลานะคะถวายสังฆทานนะคะเชิญได้เลยจ้า
สังฆทานชุดเล็กสังฆทานชุดกลางสังฆทานชุดใหญ่ เนาะ ส่วนญาติโยมท่านใดนะครับที่จะเขียนชื่อบังสกุลเขียนได้เลยนะครับตู้ด้านนี้ ชื่อบังสกุลนะครับมีกระดาษปากกา เขียนชื่อเราอุทิศให้คนที่ตายไปแล้วเนาะ ถ้ายังไม่ตายก็อุทิศให้พ่อแม่ของเราเนาะ อุทิศคนเป็นได้นะคนยึดคนตายได้ นะการทำบุญก็อุทิศได้ทั้งเป็นทั้งตายนะครับ เอาเชิญก่อนเลยจะถวายสังฆทานแวะได้เลยครับวันนี้อาจารย์แป๊ะหลวงพ่อรวยรับสังฆทานเอง
สังฆทานเชิญนะคะแลกเปลี่ยนได้เลยจ้าสังฆทานนะคะอยู่กันด้านนี้เนาะ ทำบุญ100พระไตรมีชุดสังฆทาน1 ชุดนะคะ 100บาท
เดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่ นะสักครู่ เปิดตัว เมื่ออาทิตย์แล้วเปิดตัวมาแล้ว
ถวายสังฆทานเชิญนะคะแลกเปลี่ยนได้เลยจ้าลงมาจากศาลานะคะถวายสังฆทานแก้กรรมขอขมากรรมโหสิกรรมนะคะก็ขอเชิญนะคะมาแลกเปลี่ยนกันด้านนี้ก่อนเนาะ
พอเปิดตัวปั๊บให้ไข่ให้รวยเลย 40 น้องก้าวให้โชค 04กลับกัน
วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์นะคะอาจารย์แป๊ะหลวงพ่อรวยนะคะรับสังฆทานเองนะคะถวายสังฆทานเสร็จแล้วจะมีการพรมน้ำมนต์เจิมหน้าเจิมกระเป๋าสตางค์นะคะเจิมให้แล้วทุกปีเนาะ
แม้ดีไม่ออกให้สี่มาขั้นนี่เนาะ ออก 50 แล้วก็ 60 6404แหมติดอีก
เราก็มาแลกเปลี่ยนสังฆทานกันด้านนี้ก่อนเนาะสังฆทานนะคะอยู่ด้านนี้นะคะ
ถ้าเป็น 640 ถูกเต็มๆนะ ใครที่ชอบตัวเลขก็ขออนุโมทนา
อันนี้เป็นข้าเจ้าได้โชคได้ลาภค่ะพี่น้องค่ะก็จะเอามาถวาย
สำหรับวัดเราเลยนะคะถวาย
มาวิเคราะห์ตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วลายจ้ะพี่น้องค่ะ เลขในอ่างน้ำมนต์ก็ตามที่เห็นเนาะจ้ะ ตาดีได้ตาลายเสียค่ะพี่น้องค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำค่ะ ตามที่เห็นเนาะจ้ะ378แล้วก็71เลข3ตัวบนนี่378แล้วก็71ค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งคักๆค่ะ แล้วแต่ไผมองแล้วแต่ไผเห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตามที่แม่ค้าลอตเตอรี่เพิ่นเขียนไว้ติดแผงเนาะค่ะ378บางคนก็เขียน71บางคนก็เขียน91ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วลายเนาะค่ะ งวดที่แล้วก็ รวยกันทั่วหน้าค่ะพี่น้องค่ะ4004งวดนี้ก็ตามต่อค่ะ เบิ่งอีกมุมหนึ่งก็เป็น41เด้อพี่น้อง374 375 4191หลายตัวมาค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิขึ้นเป็นตัวเลขให้ค่ะ ตามที่ ยายวันพาส่องเลขส่องเบิงค่ะ แต่พี่น้องเห็นตัวใดมักตัวใดกะ แล้วแต่พี่น้องเด้อค่ะเด้อ ส่องอ่างน้ำมนต์แล้วเดี๋ยวสิพาไปไหว้พระขอพรขอ พระเงินพระทองขอ ให้โชคดีร่ำรวยอันนี้ตาทองงิ้วลายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เราสินั่งเฝ้าอ่างน้ำมนต์อยู่นี่แหละค่ะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่วัดสว่างอารมณ์ให้
ต้องหยิบกันได้ครับดอกไม้ได้ขอมือเนาะดอกไม้ธูปทองครับ
เพื่อนๆแฟนคลับ FC ทุกคนถูกหวย ร่ำรวยรางวัลที่หนึ่งด้วยจ้า
เดี๋ยวไหว้พระเงินพระทองหลวงพ่อรวยกันก่อนเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเลยนะคะพี่น้องค่ะ
โยมที่จะมาสะเดาะเคราะห์ทำโลไหว้พระเสร็จเราก็มาติดต่อ เลขที่พระยังไม่ ถึงนี้ ขอเพลงด้วย ตรงนี้จะมาสะเดาะเคราะห์ทำโลไหว้พระเสร็จเราก็มาติดต่อที่ตำหนักวัตถุมงคลก่อนนะครับ
ที่แม่ไปคือ500นะโอ้500นะที่แม่ไปอ่ะ500เพราะไม่ถุงละร้อย ใช่ถุงละร้อย เนี่ยคนที่ไปเอาทีวานเลย คือร้อยอุ้ยนี่ทำไมเอามาแพงจังซื้อ200ผมไม่รู้ความให้ดูเลยแต่เอาดูราคาไป แล้วก็เลย นะ ได้ในถุงที่แพ็คมา500 บาทแพ็คมาเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ ขนาด500ที่เมื่อ คืนนี้ก็
จุดธูปได้นะครับดอกไม้ได้สะเดาะเคราะห์เพื่อไปจากพระธาตุดอกไม้ทองพระประธานจะเป็นแม่โพธิ์ก่อนเนาะ ดอกไม้ทองประธานจะเป็นไหว้พระสามรอบนะครับเสร็จการบูชาพระธาตุเนาะ
ได้นะ
จะต้องนะครับเปิดดอกไม้พระก่อนเนาะจากพุทธนาเสร็จนะครับ แล้วก็โยมก็มาที่ช่อดอกไม้กันด้วยเนาะจะมีไม้บุญอยู่ครับ10 บาท 20 บาทก็สะสมบุญกันเนาะ ไหว้พระด้านบนเสร็จแล้วก็ลงไปจับจองสังฆทานกันนะครับตอนนี้หลวงพ่อรับสังฆทานด้วยตัวท่านเองเนาะเจอรถเสร็จก็รับสังฆทานครับ หรือจะเดินไปเที่ยวชมทุ่งบัวแดงกันก่อนก็ได้นะครับไปซื้อปลาบ่อปลากันเนาะแล้วก็ให้อาหารปลากันครับแล้วก็แวะไปหาแม่ไก่สามนครกันครับน้องเก้ากุมาร30 ล้านก็อยู่ด้านนู้นเนาะ แล้วก็ไปไหว้พระองค์ศักดิ์สิทธิ์กันครับ เดินตรงเข้าเลยครับเดี๋ยววนรอบพระธาตุสามรอบก่อนเนาะ โยมที่ทำพิธีกราบ